ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของ 8 พระเอกหน้ามนคนหน้าหล่อนะคุณผู้ชมแต่พระเอกทั้ง 8 คนนี้หน้าหวานหวานมากค่ะคุณผู้ชมจะหวานขนาดไหนน้ำตาลเรียกพี่เลยก็ว่าได้มาเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะพระเอกคนแรกนะคะนั่นก็คือน้องวินเมธาวินพระเอกคนนี้หน้าหวานจริงๆคุณผู้ชมเรียกว่าจับใจเลยก็ว่าได้นะหลายๆคนบอกว่าความหวานของน้องวินเนี่ยทำให้น้ำตาลค่ะคุณผู้ชม นะปกติหลายๆคนบอกว่าน้ำตาลมันล่อมดใช่ไหมแต่หน้าน้องวินเมธาวินเนี่ยสามารถล่อมดได้ด้วยเพราะความหวานนะคะของหน้าน้องวินเมธาวินนั่นเองค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องกัฟคณาวุฒิก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่หน้าหวานมากและการเล่นละครของน้องกัฟคณาวุฒิค่ะคุณผู้ชมอย่างบทบาทล่าสุดเนี่ยมัดหัวใจยายซุปตานะคะก็เล่นเป็นหนุ่มหน้าหวานนะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งเรื่องค่ะดวงใจเทวพรหมที่เพิ่งเปิดกล้องไปหมาดๆเปิดเขาเรียกว่าเปิดตัวละครเรื่องนี้ไปหมาดๆนะก็หลายๆคนบอกว่าถ้ายืนเทียบกันแล้วเนี่ยกัฟคณาวุฒิหน้าหวานสุดเลยนะคะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็โด่งดังมากๆจากละครซีรีส์เรื่องดังนะคะคือนั่นคือน้องนุนิวชวรินทร์นั่นเองนะคะคือต้องบอกเลยค่ะน้องนุนิวเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆนะคะเราจะเห็นได้จากในละครเรื่อง นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อละครเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมหรือซีรีส์เรื่องนี้นะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงรักน้องนุนิวไปตามๆกันเพราะความน่ารักความบ้องแบ๊วของเด็กวัยทีนอย่างน้องนุนิวเนี่ยทำให้หลายๆคนบอกว่าหลงเสน่ห์ตกอยู่ในวังวนของน้องนุนิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กอะไรหน้าหวานจังเลยนะคะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือน้องอินสารินนั่นเองนะคะหนุ่มคนนี้ค่ะก็เรียกว่ามาเรียกเรตติ้งให้กับทางช่อง 3 SD นะคะกับละครซีรีส์เรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะชายหนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกๆนะจนถึงวันนี้ค่ะน้องอินสารินนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ถูกจับตามองในความหวานหน้าหวานของน้องหวานจริงๆค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็น่ารักหน้าหวานหน้าทนุถนอมนั่นคือน้องเซนต์สุภพงศ์ค่ะชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หน้าหวานจ่อยเลยหน้าหวานน่ารักมากเลยอ่ะเป็นพระเอกที่ น่ารักหน้าหวานมากๆนะคะจะให้เล็กซี่บัญญัติคำไหนก็คงบอกได้คำเดียวว่าน้ำตาลเรียกพี่นะคะคนต่อไปค่ะคนนี้น้ำตาลเรียกพี่หรือน้ำตาลเรียกพ่อนะคะนั่นคือน้องพีพีกฤษฏ์นั่นเองค่ะพีพีกฤษฏ์เป็นอีกหนึ่งคนค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความสดใสเป็นสัญลักษณ์ของความน่ารักนะคะพีพีกฤษฏ์ค่ะหลายๆคนก็บอกว่าอยากน่ารักเหมือนพีพีกฤษฏ์อยากสดใสเหมือนพีพีกฤษฏ์นี่แหละค่ะเขาคือพีพีกฤษฏ์ค่ะหวานขนาดนี้น่ารักขนาดนี้นะคะทำให้พวกเราเนี่ยหลงรักพีพีไปตามๆกันค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หน้าหวานมากนั่นคือน้องนิวทิติภูมิค่ะชายหนุ่มคนนี้นะคะก็เล่นละครหลายเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะคุณผู้ชมเราก็อินไปตามๆกันบางเรื่องค่ะคุณผู้ชมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องบทบาทนี้มันเหมาะกับน้องนิวจริงๆเลยนะฮะแต่ความหวานค่ะคุณผู้ชมก็หวานหยดย้อยจริงๆนะฮะสำหรับน้องนิวทิติภูมิค่ะมาอีกหนึ่งคนคนที่8ของเราพระเอกน่ารักนะฮะอย่างน้องมิกสหภาพนะฮะชายหนุ่มคนนี้ก็หน้ามนคนหน้าหวานมากๆขยับตัวทำอะไรก็มีกระแสขยับตัวทำอะไรก็หลายๆคนก็ยิ้มนะฮะอมยิ้มและหัวเราะไม่ได้ในความโบ๊ะบะของน้องนั่นเองค่ะคือต้องบอกเลยทั้ง8คนที่เล็กซี่กล่าวมาค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นพระเอกนะฮะ8พระเอกหน้าหวานประจำพศนี้เลยก็ว่าได้คือต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะมี character มีความพิเศษแบบฉบับของตัวเองรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถนะคะ support น้องๆได้ส่งกำลังใจไปหาน้องๆได้นะคะผ่าน Instagram ผ่าน Facebook ต่างๆหรือถ้าใครจะให้กำลังใจรายการขยี้บันเทิงทาง MAYA HOTNEWS ของเราก็สามารถนะคะกดติดตามได้กดถูกใจได้ Subscribe ได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok นะคะ MAYA HOTNEWS ของเรารับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ก็ได้ด้วยที่มายาไลฟ์ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปเติมความหวานก่อนแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำตาลแพงค่ะ